KPB What's Next? 5 Minute Market Update Podcast.
สืบเนื่องจากสัปดาห์ก่อนนะคะที่เราประเมินว่ามีโอกาสสูงที่เงินเฟ้อสหรัฐเดือนมิถุนายนจะออกมาสูงกว่า 9% ซึ่งก็เป็นไปตามคาดจริงๆเมื่อเงินเฟ้อทั่วไปออกมาที่ 9.1% เมื่อเทียบปีต่อปีโดยสาเหตุหลักกว่าครึ่งหนึ่งนะคะมาจากราคาน้ำมันที่สูงขึ้นทั้งนี้ทางด้านเงินเฟ้อพื้นฐานก็ปรับตัวสูงขึ้นเช่นเดียวกันนะคะโดยกลุ่มที่ยังน่าเป็นห่วงคือกลุ่มค่าเช่าบ้านที่ปรับตัวขึ้นในอัตราที่เร็วที่สุดในรอบกว่า 30 ปีซึ่งค่าเช่าบ้านนี้เองนะคะกว่าจะปรับตัวลงก็ต้องใช้ระยะเวลาค่อนข้างนานไม่เหมือนกับแนวโน้มราคาน้ำมันที่คาดว่าจะเริ่มชะลอตัวลงในเดือนกรกฎาคมนี้ทั้งนี้นะคะโดยรวมตลาดยังมองว่าเฟดจะขึ้นดอกเบี้ย 0.75% ในสิ้นเดือนนี้โดยโอกาสการปรับขึ้นทีเดียวถึง 1% นั้นล่าสุดจากนักวิเคราะห์สำนักต่างๆนะคะมองว่ามีความเป็นไปได้ยากนอกจากนี้ผลสำรวจจากมหาวิทยาลัยมิชิแกนนะคะต่อมุมมองเงินเฟ้อในอีก 5-10 ปีข้างหน้าก็ปรับลงจาก 3.1% มาอยู่ที่ 2.8% จากที่เคยปรับตัวขึ้นมาโดยตลอดนะคะน่าจะช่วยสนับสนุนให้เฟดเนี่ยขึ้นดอกเบี้ยเพียง 0.75% ก็พอแล้วด้านผลกระทบต่อไทยนะคะคงหนีไม่พ้นค่าเงินบาทที่อ่อนค่าลงต่อ 1.6% ในสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยระหว่างสัปดาห์นะคะเงินบาททำระดับอ่อนค่าสุดในรอบเกือบ 16 ปีที่ 36.73 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐโดยอ่อนค่ากว่าในช่วงปี 2015 ที่เฟดขึ้นดอกเบี้ยในรอบก่อนอีกด้วยนะคะทางนี้ทาง KBank Capital Markets ประเมินว่าในสัปดาห์นี้เงินบาทไทยจะเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบ 36.3 ถึง 37.1 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐแต่ในช่วงไตรมาส 4 ของปีนะคะเงินบาทมีแนวโน้มจะกลับมาแข็งค่าได้บ้างโดยณสิ้นปี 2022 นะคะ KBank Capital Markets คาดว่าค่าเงินบาทจะอยู่ที่ 35 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐจากแรงกดดันส่วนต่างดอกเบี้ยที่จะลดลงเมื่อ BOT ขึ้นดอกเบี้ยนะคะโดยคาดว่า BOT จะขึ้นดอกเบี้ยในการประชุมเดือนสิงหาคมและเดือนพฤศจิกายนอีกทั้งยังมีแรงหนุนจากการฟื้นตัวของภาคการท่องเที่ยวไทยประกอบด้วยปิดท้ายด้วยจีนที่ในสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะหุ้นจีนปรับตัวลงแรงโดยดัชนี MSCI China ปรับตัวลง 7.5% โดยมี 3 ปัจจัยหลักกดดันนะคะข้อแรกข่าวการบอยคอตของผู้กู้ยืมไม่ยอมจ่ายค่าสินเชื่อบ้านกดดันหุ้นกลุ่มอสังหาและกลุ่มธนาคารจีนนะคะให้ปรับตัวลง 14% และ 8% ตามลำดับทั้งนี้นะคะในส่วนของสินเชื่อบ้านที่มีความเสี่ยงคิดเป็นสัดส่วนต่ำกว่า 0.1% ของสินเชื่อบ้านทั้งหมดซึ่งแปลว่าผลกระทบจริงๆเนี่ยจำกัดมากนะคะแต่ความเสี่ยงของการที่ผู้กู้ยืมเนี่ยจะเริ่มเพิ่มการบอยคอตอาจสูงขึ้นได้ส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นและความต้องการซื้อบ้านที่อ่อนแรงอยู่แล้วนะคะซึ่งคาดว่ารัฐบาลจีนเนี่ยจะต้องมีมาตรการอะไรออกมาเพื่อช่วยเหลือให้โครงการต่างๆที่ล่าช้าหรือหยุดไปเนี่ยให้กลับมาส่งมอบได้ในอนาคตข้อที่2นะคะบริษัทอาลีบาบาและ Tencent รวมถึงบริษัทอื่นๆเนี่ยถูกหน่วยงานภาครัฐจีนนะคะปรับเป็นจำนวนเงินเริ่มต้นที่ 500,000 หยวนจากการละเมิดกฎข้อระเบียบไม่เปิดเผยธุรกรรมเข้าซื้อธุรกิจต่างๆซึ่งอาจนำไปสู่การผูกขาดการค้าได้และข้อที่3นะคะ GDP จีนไตรมาส 2 ออกมาขยายตัวที่ 0.4% เมื่อเทียบปีต่อปีในเส้นสีขาวนี้นะคะ ซึ่งเป็นระดับการขยายตัวที่ต่ำที่สุดตั้งแต่ฟื้นตัวจากโควิด -19 และชะลอลงจาก 4.8% ในไตรมาสที่ 1 รวมถึงต่ำกว่าคาดที่ 1.2% ทำให้ Goldman Sachs นะคะปรับคาดการณ์ GDP จีนปี 2022 ลงจาก 4% มาอยู่ที่ 3.3% ต่ำกว่าเป้าหมายที่ราวๆ 5.5% ของรัฐบาลจีนอยู่มาก โดยแรงฉุดสำคัญนะคะมาจากมาตรการล็อกดาวน์ในเซี่ยงไฮ้ที่ทำให้ GDP เซี่ยงไฮ้ไตรมาส 2 หดตัวลงแรงถึง 13.7% อย่างไรก็ดีนะคะ ตัวเลขเศรษฐกิจจีนเดือนมิถุนายนออกมาดีกว่าที่ตลาดคาดเกือบทุกตัว โดยเฉพาะยอดค้าปลีกในเส้นสีส้ม ที่ได้อานิสงส์จากการคลายล็อกดาวน์นะคะ ทั้งนี้ความเสี่ยงของเศรษฐกิจจีนในช่วงครึ่งปีหลังยังมีอยู่หลายปัจจัยนะคะ ข้อแรกมาตรการควบคุมโรคโควิดที่ยังคงอยู่ ข้อที่2นะคะ ภาคการส่งออกที่จะชะลอตัวลงจากแนวโน้มเงินเฟ้อทั่วโลกที่สูงขึ้นทำให้อำนาจการจับจ่ายลดลงนะคะ ข้อที่ 3 ภาคการบริการยังคงฟื้นตัวช้า และข้อที่4นะคะ ปัญหาเฉพาะตัวจากภาคอสังหาที่ยังกดดันค่ะ สุดท้ายกับ 3 บทสรุปกลยุทธ์การลงทุนของเรากันเช่นเคยนะคะ ในสัปดาห์นี้ข้อแรก ด้วยความผันผวนในตลาดที่ยังคงสูง เรายังคงแนะนำกระจายการลงทุนในหลายๆสินทรัพย์ ผ่านกองทุนผสมทั้งกองทุน KGA KG Income K All Road K All Growth และ K All Enhance ข้อที่2นะคะสำหรับลูกค้าที่รับความเสี่ยงได้สูง เรายังคงแนะนำทยอยลงทุนในหุ้นจีนผ่านกองทุน K China และ KCCTV โดยแบ่งเงินลงทุนเป็นหลายๆไม้ เนื่องจากรัฐบาลจีนนะคะดำเนินนโยบายแบบผ่อนคลายสวนทางกับประเทศอื่นๆ ข้อที่3นะคะเพื่อเป็นการกระจายการลงทุน แนะนำลงทุนในสินทรัพย์นอกตลาดที่ความผันผวนด้านราคาในระยะสั้นต่ำอย่างกองทุนอสังหานอกตลาด ผ่านกองทุน UGREF ที่กระจายการลงทุนในอสังหามากกว่า 9,000 แห่งทั่วโลก มีอัตราการเช่าสูงและค่าเช่าสม่ำเสมอ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ
ท่านสามารถสแกน QR Code เพื่อติดตามข่าวสาร บทวิเคราะห์ และความเคลื่อนไหวของตลาดทุนทั้งในและต่างประเทศได้ 3 ช่องทางคือ YouTube Channel Facebook Group และ LINE Official Account ของ KBank Private Banking